อ่ะเราก็มาทดสอบกับเกม ยิงกันยอดนิยมกับเกมอืม Call of Duty WARZONE สองจุดศูนย์ เลยนะครับ ปรับสุด ลื่นๆครับ แปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรม Extreme นะครับ ปรับ Extreme ตอนนี้ ดูครับ ภาพสวยๆเลย ไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส ไม่ได้เปิด Upscale เลยนะครับ ภาพสวยๆ คมๆ ครับ เล่นลื่นไหลมาก เดี๋ยวเขาไปซุ่มก่อน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตุย อ่ะ โอ้ย นกเหรอ นกบิน Setting ครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี Quality ปรับเป็น Extreme เลยนะครับ นี่ปรับสุดเลย ไปครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ สัก ห้า นาที หก นาที เมมกล้องผมจะเต็มพอดีเลย เฮ้ย เจอศัตรูที่ หนึ่งร้อย เมตร ไปไหนเว้ย ค่อยๆเคลื่อนทับ ขึ้นหลังคา ขึ้นหลังคา ชวบ มีใครอยู่แถวนั้นไหม ตั้งป้อม อลองยิงสักหน่อย ลูกปืนเราเยอะ โอ้โห เสียงโคตรมัน เสียงปืนคอตีโคตรมัน เฮ้ย ได้ยินเสียง ยิงกัน เป็นไงบ้างครับ ภาพโคตรสวยเลยครับทุกคน เล่นลื่นปื๊ด เฮ้ย มีคนตุยอยู่แถวนี้นี่ นี่ปืนอะไรวะ เฮ้ยผมชอบปืนนี้นะ ยิงมันดีกว่า มันตั้งตั้งอะไรเงี้ย โอ้ย Reloading ไปครับ เล่นลื่นไหล ซี พี ยู ใช้งานไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครวะ ตกใจหมด โอ้โห นี่มันหุ่นหลอก แม่งได้ผลจริงว่ะ แม่งหลอกกู เปลี่ยนลูกครับ ผมชอบดู F เอฟเฟกต์ตอนมันแบบเปลี่ยนลูกอะไรเงี้ย ชุบชุบชุบนี่ โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อ นี่นะลื่นไหลครับ พลัง ซี พี ยู ยังเหลือๆนะ ใครมาผูกคอตายแถวนี้วะ สามารถเอาไป ใช้ live stream ได้ด้วยนะครับผม เนี่ย ซี พี ยู ใช้งานไปประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เอฟเฟกต์น้ำ เอฟเฟกต์น้ำ สองร้อยเมตรปะกระโดดน้ำติงโอ้โหรู้สึกเย็นสบายว่ะ <laughs> โอ้ โหเย็นสดชื่น นี่แล้วเนี่ย เครื่องสูบน้ำ อ่ะ รีวิวกันให้ดูยาวๆเลย โอ้ย สีสวยจริงอันนี้ผมใช้กับหน้าจอ ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับอุ้ยมองน้ำนี่ frame rate ตกนะ ไปดิ แต่จริงๆเปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยไว้ก็ได้นะครับ เฟรมจะเด้งสูงแต่ภาพอาจจะเบลอหน่อย อ่ะ เขาว่ามีศัตรูอยู่แถวนั้น เดินไปสักหน่อยละ เผื่อได้บวกร่างกายอยากปะทะโอ้แถวนี้ภาพสวยมากเลย อะไรวะเนี่ย
Armor satchel here.
ไปลงไปในน้ำ เราเข้าไปตรงๆไม่ได้เราก็ต้องมุดน้ำ เดี๋ยวกูเปิดเองเดี๋ยวกูเปิดเอง
Suppression mine out.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยเกือบตาย โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ครับทุกคน ใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมแกดป๊อกก็ทักมาได้เลย ผมเอ้ยเดินเข้าไปโดนระเบิด ยับเลยยับเลยหมดตี้เลยหมดตี้ เอื้อเอื้อ